สวัสดีค่ะ พบกับป้าวรรณออสเตรเลีย Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าวรรณจะมาพูดฝึกพูดภาษาอังกฤษกับป้าวรรณนะคะ เป็นครั้งแรกที่ป้าวรรณอยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับชาวบ้าน ท่านที่อยากจะทักทายพูดคุยกับฝรั่งเมื่อครั้งแรก หรือว่าท่านใดคุณตาคุณยายที่มีเอ่อลูกเขยฝรั่ง ลูกสะใภ้ฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเจอคนฝรั่งทั่วๆไปอยากจะทักทายนะคะ ว่าเขาทักทายว่ายังไงนะคะ ถ้าบ้านเราก็พูดว่า สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็แล้วแต่ แต่สำหรับฝรั่งนะคะมันเราก็ถ้าเราเจอตอนเช้าอย่างนี้เราก็ hello good morning ลองพูดตามสิคะ hello good morning ถ้าตอนเช้านะคะ good morning ถ้าตอนบ่ายแล้วก็ good afternoon ถ้ากลางคืนแล้วก็ good evening นะคะก็คือพูดง่ายๆ ไม่ต้องไม่ต้องไปออกเสียงให้ลำบากยุ่งยากอะไรนะคะ สำเนียงที่เราคิดว่าเราอยากจะพูดยังไงก็พูดไป เขาก็พอจะฟังออกแหละค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสำเนียงของเราเองนะคะ ก็ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็ hello อย่างเดียว พูด hello ไม่พอนะคะ ก็พูดว่า hello สวัสดีค่ะ นะคะ ฝรั่งก็จะยิ้มเลย เขาก็เข้าใจว่าเราทักทายเขาละนะคะแล้วถ้าเราอยากจะพูดต่อไปก็ how are you อย่างนี้นะคะ how are you ก็คืออ่าคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอืม hello how are you ถ้าพูดสองคำจะพูดตามป้าวรรณสิคะ hello how are you สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ก็ใครๆที่อยากจะเรียนรู้ก็ลองติดตามช่องของป้าวรรณนะคะ YouTube ป้าวรรณไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทักทาย ก็ยกมือไหว้นี่แหละธรรมดา หรือไม่ก็ไม่ยกมือไหว้แล้วก็แค่กล่าวคำว่า hello how are you แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทักทายแล้ว แล้วเราจะตอบเขาว่ายังไง ถ้าเขาตอบมาคืน เขาก็จะตอบเราว่า I'm fine I am fine หรือ I'm fine ฉันสบายดี How are you เขาก็จะถามตอบว่า How are you เราก็ตอบเหมือนเขาเหมือนกันนั่นแหละ เราก็ตอบว่า I am fine thank you how are you thank you ก็คือขอบคุณนะคะ ก็คือง่ายๆนะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เราเจอกันก็พูดได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นอกนั้นก็ภาษามือภาษาไม้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ต่อไปว่าจะคุยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยป้าวรรณจะนำเสนอที่เป็นคำง่ายๆนะคะ สรุปวันนี้นะคะ เจอฝรั่งเราก็ทักทายเขาด้วยคำว่า hello how are you ลองพูดนะคะ hello how are you ฝรั่งเขาก็อาจจะตอบเราว่า I am fine thank you and you ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ เราก็บอก I am fine thank you แค่นี้ก็เป็นการทักทายฝรั่งในขั้นเบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้ป้าวรรณขอลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้านะคะป้าวรรณจะมาพูดเรื่องต่อๆไปเรื่องอคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขยิ้มนะคะ ต่อสู้สวัสดีค่ะ